สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ Dash 1 Emperor Premium นะครับ โอเคก็ ใครอยากดูคลิป review unbox และประกอบ เดี๋ยวจะติดไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ คลิปนี้ทำแยกออกมาเพื่อ เป็นการ ไม่ให้คลิปมันยาวนานเกินไป ก็จะเป็นการเน้นติดสติกเกอร์อย่างเดียว ส่วนทำสีนั้น ก็จะทำมาให้เรียบร้อยเลย เพื่อความว่องไวนะฮะ ไม่ให้คลิป เพราะว่าถ้าทำสีด้วยบอกติดสติกเกอร์ด้วยน่าจะได้เกือบ 30-40 นาที อันนี้ก็จะเป็นทำสีอย่างเดียวและแปะสติกเกอร์นะฮะ เน้นแปะสติกเกอร์ โอเค จุดทำสีมีอะไรบ้าง จุดทำสีของ ตัว Dash 1 Emperor ก็จะเป็นการเน้นสีดำเป็นหลัก <coughs> ก็มีสีเงินด้วย สีทองด้วย ก็ค่อนข้างเยอะตรงโช้คนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำสีกันมาก่อน ซึ่งสีที่ผมใช้เป็นกันดั้มมาร์เกอร์อาจจะมีสีน้ำปนมาด้วยนะฮะ สีอะคริลิกนะฮะ โอเค เราไป warp ตอนทำสี body กันให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทำสีนะครับ ตามหน้ากล่อง สีอาจจะไม่ได้ตีเนียน สีมันอาจจะไม่ได้เนียนแบบเนียนกริบๆนะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าแนะนำให้เรื่องทาสีผมก็แนะนำว่าพ่น airbrush ดีกว่านะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ลำดับแรกนะครับก็ ติดตัว เขาเรียกว่าอะไร โช้คอะโช้คหลังใช่ไหม ติดเข้าไปที่ด้านข้างแบบนี้นะ ทั้งสองด้านนะครับ จะได้โช้คมาประมาณนี้ โอเค ต่อมานะฮะก็ อันนี้ก็จะ ยกไว้ก่อน เราจะมาติดสติกเกอร์กัน โอเค สติกเกอร์นะครับ <coughs> มันจะมีสติกเกอร์ด้านในก็คือเบอร์ 2นะฮะ เบอร์ 2กับเบอร์ 3 เบอร์ 2 เราก็จะติดที่ฝั่งด้านนี้นะ ด้านนี้ด้านนี้ผิดด้าน จะรู้ว่ามันถูกด้านยังไงก็คือถ้ามันถูกด้านเนี่ยตัววงกลม ตรงนี้มันจะล็อกกับตัว ด้านตัวรูปพอดี แบบนี้นะครับ โอเค อีกด้านหนึ่งนะฮะ ติดเหมือนกัน ส่งมาจะประมาณนี้ โอเคครับ ต่อมานะฮะก็ เอาตัวไฟก่อนก็ได้ ไฟจะเป็นเบอร์1นะครับ เบอร์1ติด ตรงนี้นะ ถ้าใครมือใหญ่ก็เอาแหนบ มา ไม่ใช่มือใหญ่สินะต้องบอกว่านิ้วใหญ่ใครนิ้วใหญ่นะฮะเอาแหนบมาติด ประกบแบบนี้ แล้วค่อยๆปาดไปเบาๆได้ส่งมาประมาณนี้ โอเค แหนบอีกข้างนะครับ เรียบร้อย ส่วนด้านตรงนี้จะมีส่วนตรงไหนอีก ก็จะมีเบอร์11เบอร์11ก็คือส่วนตรงนี้นะฮะ ติดตรงไหน ส่วน11จะติดแถบตรงนี้แถบริมตรงนี้นะ นี่เลย เรียบร้อยนะครับ อีกแถบหนึ่ง แปะตรงไหน ก็แปะที่เดิมนะฮะแต่เป็นตรงข้ามกัน เป็นแบบนี้ โอเค ต่อมา อันนี้จะเป็นสติ๊ก อันนี้ 12 13 มาเป็นสติ๊กเกอร์ทางเลือกนะ ถ้าแบบว่าถ้าจำไม่ผิด ก็คือจะเอา 496 หรือว่าจะเอาแบบเรียบก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะเอา 496 นะฮะ แปะ อยู่ระหว่างด้านหน้าตรงนี้นะ จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อมาก็ dash 1 Empire นะครับ เบอร์ 17 จะแปะด้านข้าง เฉียงขึ้นมาแบบนี้นะ นี่นะ แล้วก็ Empire อันหนึ่งก็จะแปะอย่างนี้ เฉียงขึ้นมาแบบนี้นะ เรียบร้อยครับ โอเค ต่อมา ส่วนตรงนี้มันจะไม่มีละ อันนี้เราก็จะมาเล่นส่วนตัวที่เป็นเหมือนเป็นบูธนะครับ เอาคำว่า Danger เบอร์ 19 แปะระหว่างกะไว้ว่าตรงกลางนะฮะ ตรงกลางระหว่างส่วน part นะ มันจะออกมาประมาณนี้ นี่นะ โอเค ต่อมา 18 18 จะเป็นส่วนด้านในของตัว part ตัวนี้ นี่นะ สีดำ ค่อยๆปาดไปเบาๆแบบนี้ อ่ะ ได้แหละ โอเค ต่อมานะครับ ก็ถามว่าส่วนตรงนี้ติดตรงไหนบ้างนะ สีดำก็คือส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ติดด้านหน้าที่เราทาสีไปนะฮะ นี่นะ ก็คือ คำถามคือทาทำไมวะ ทาแบบนี้ ก็ ทาไว้สวยๆนั่นแหละ แล้วสติกไว้เผื่อแบบว่าแกะเก็บ เพราะว่าสติกเกอร์มันจะคุมแค่ส่วนด้านบน แต่ว่าจะไม่คุมด้านขอบ จริงๆเราจะทาแค่สีตรงขอบก็ได้นะฮะ มันแล้วแต่เลยนะ อันนี้เราก็จะแปะสีดำทับไปเพื่อ เวลาสีมันถลอกขึ้นมา มันก็จะยังสวยอยู่นะฮะ โอเค และด้านข้างตรงนี้ล่ะ ด้านข้างตรงนี้เบอร์ 16 แปะตรงไหน 16 จะแปะ ด้านขอบตรงนี้นะ โอเคครับ ต่อมานะฮะ ก็เป็นส่วนกระจก เราก็ติดไปเลยนะครับ ติดยังไงก่อนดี ก็ ติดตรงกลางก่อนก็ได้ แล้วมันจะมีส่วนปิดโค้งนะฮะ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะโค้งได้ไหมนะ คือมันก็ปิดหมด คือมันก็ปิดมิดนะ แต่ว่ามันไม่ได้มิดแบบมิดมิดจ๋าๆเลยอะ มันยังแบบว่ามี ไอ้นี่อยู่นะ มีร่องขาวอยู่ <coughs> มันจะได้มาประมาณนี้นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ยังไม่ค่อยหายหวัดเท่าไหร่ โอเค เหลือร่องขาวด้วย ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคครับ แล้วก็สเต็ปต่อไปนะฮะ เราก็ปิดตัวบูทตรงนี้ กดเข้าไป เพราะว่าเราติดกระจกแล้ว เราก็จะแบบ นี่แหละ แข็งมาก น่าจะได้เท่านี้แหละ กดมากกว่านี้กลัวหัก นี้นะฮะ ตัวบูทปิด โอเคครับ ต่อมานะฮะ ก็เป็นสติกเกอร์ส่วนปีกนะครับ ซึ่งไม่ได้ติดยากอะไรมากมาย ก็ชิดมุมแบบนี้นะ ถ้ากลัวทำมุมเอียงไปก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะ แบบนี้ ได้แล้ว โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ติดเข้าไปแบบนี้ ตรงนี้แดชใส่เข้าไป ตรงกลางเลย แบบนี้ เรียบร้อยครับ ประกบเข้ากับปีก เรียบร้อย ใส่ไฟหน้า 2 อัน เสร็จ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ใครอยากได้รถทามิย่าซื้อจากไหนซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ด่วนๆก็มีลิงก์จิ้มนะฮะ แนะนำผลิตภัณฑ์จิ้มได้นะฮะ เข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ ส่วนใครที่อยากดูคลิปการประกอบรถ review ตัวนี้ก็สามารถดูได้ที่ท้ายคลิป จะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ